ไทยนะ หนูชอบที่บน มิจฉาชีพเยอะมาก11นาทีหนูปิดรับนะทุ่ม31นาทีหนูปิดรับนะลูกค้าใครจะโหลดวอลเปเปอร์ไปเลยนะคะลูกค้าโหลดอันเดียวใช้ติดตัวจนตายลูกค้าโหลดแล้วลูกค้าได้3ตัวตรงจากวอลเปเปอร์คือเกินค่าบูชาแล้วอะ เกินราคาโหลดแล้วอะลูกค้าแล้วตัวเลข4หลักที่ลูกค้าได้ไปมันคือตัวเลขมงคลนะคะที่ random ใช่มิจฉาชีพโคตรเยอะอะแม่ดูดิ นี่หนูบอกแข่งกับมันอยู่ อยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจได้เลยค่ะอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจได้เลย อยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจได้เลยหนูเข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกนะแม่ เพิ่งได้กลับบ้านเมื่อตอนบ่าย อยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจได้เลยอะมาทีนี้นะคะหนูไม่พูดถึงกลุ่มนะรัฐบาลไทยพรุ่งนี้หนูมั่นใจว่ามี9 9ที่หนูชอบคือ92 9ที่หนูชอบคือ92หนูชอบ92มากๆหนูชอบ92มากๆ9 92อยากให้ติด95เอาไว้ อยากให้ติด95เอาไว้ด้วย อยากให้ติด95เอาไว้ด้วย9ที่ชอบคือ92แต่อยากให้ติด95เอาไว้ด้วย นะคะแล้วก็3ตัวนะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ฟัน9เอ้ยพิมพ์เลข9ขึ้นมาให้หนูหน่อยได้ไหมล้างคอมเมนต์มิจฉาชีพหน่อยได้ไหมมิจฉาชีพคือเยอะมาก อยากโหลดวอลเปเปอร์ลูกค้าทักแชทเพจได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินไล่ตอบแป๊บเดียวเลยค่ะ แอดมินไล่ตอบแป๊บเดียวเลยลูกค้า โหมิจฉาชีพลุมแบบลุมมากแต่ไม่เป็นไรเราสู้ อยู่แล้วมิจฉาชีพมาเลยเม้นมาเลย เม้นมาเลยกูสู้มึงอยู่แล้วเข้ามาแล้วคอมเมนต์เลข9ให้หนูพรุ่งนี้หนูมั่นใจมี9มาแน่นอนพรุ่งนี้มี9มาให้เห็นแน่นอน9ที่หนูชอบคือ92 9ที่หนูชอบคือ92หรือใครจะไปอะไรก็ได้ที่มี9ไปกับอะไรก็ได้ที่มี9นะแม่จะไปกับอะไรก็ได้จะเล่นกับอะไรก็ได้ที่มี9ลูกค้าอยากโหลดวอลเปเปอร์ทักแชทค่ะเข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP ลูกค้าทักแชทเลย เข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP ลูกค้าทักแชทเลยจ้ะ9ที่หนูชอบที่สุดคือ92เม็ดเดียวที่หนูให้เลยนะ492เม็ดเดียว492โหมิจฉาชีพเยอะจัดแม่ แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยหนูด้วยนะหนูทำงานเนี่ย พอแอดมินก็ตอบ อยู่ โอ้เลข9เยอะนะ แต่มันไม่ทันมิจฉาชีพใช่ไหม ดูดิมิจฉาชีพเยอะจัดอะ โอ้ มึงใช้เน็ตอะไรวะ กูลืมเปลี่ยนซิมไม่เฉย กูเปลี่ยนซิมมึงไม่ได้แดกกูหรอกอีมิด พรุ่งนี้นะไปอะไรก็ได้ที่มี9 9ที่ชอบคือ92เม็ดเดียวคือ492จบ จบเลย ใครอยากโหลดวอลเปเปอร์อยากเข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP ทักแชทตอนนี้เลยค่ะ ใครอยากโหลดวอลเปเปอร์อยากเข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP ทักแชทตอนนี้เลยค่ะ ใครอยากโหลดวอลเปเปอร์อยากเข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP ทักแชทตอนนี้เลยค่ะอีนาเดียก็มาโอ้โหอีเบลที่อะไรก็ไม่มาก็มา ดูดิ เยอะจัดอะมิจฉาชีพอะ บางทีเราแบบเราท้อเลยนะแม่ แม่เชื่อไหมเลขห้องหนูเดี๋ยวหนูโพสเลขห้องให้ หนูไปเข้าโรงพยาบาลเลขห้องหนูคืออะไรรู้ป่ะ7792ทักแล้วไม่มีใครตอบแม่ทักผีแล้วค่ะไม่มีใครตอบแอดมินหนูตอบจนไม่มีใครที่ยังไม่ตอบเลยแม่ไปทักหาผีเหรอคะ แม่จ๋าทักแชทเพจค่ะมึงไปทักใครมึงไปทักมิจฉาชีพอะแม่ แม่มึงออกมาจากกลุ่มมิจฉาชีพก่อน มึงไปทักมิจฉาชีพมึงก็ไม่มีใครตอบมึงสินี่แอดมินหนูตอบรัวมากค่ะ แอดมินหนูตอบครบทุกคนไม่มีใครที่แอดมินไม่ตอบค่ะทักแชทเพจปุ๊บแอดมินตอบเลย แม่มึงเลิกไปมิจฉาชีพก่อน แม่พอมึงโดนหลอกมามึงด่ากูนะ มะม่วงทองอะไรของมึง นี่เนี่ยมึงโง่แบบเนี้ยเนี่ย กูบอกว่าให้มึงทักแชทเพจมึงยังไปมะม่วงทอง อันนี้ดอกทองค่ะไม่ใช่มะม่วงทอง ไม่ใช่ค่ะแม่ทักแชทเพจอีดอกกูบอกเพจนี่อีดอกเอ้ยกูชีวิตแม่งเอ้ยคนท้อง กูบอกว่าเพจเพจเพจทักแชทเพจ ทักแชทเพจบอกแอดมินอยากเข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP จบ ทักแชทเพจบอกแอดมินอยากเข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP จบ กูรู้แล้วเดี๋ยวกูอ่ะ จะทำอะไรรู้ไหม กูจะปิดคอมเมนต์ในไลฟ์ ในเพจเดี๋ยวมึงเจอกู เวลากูไลฟ์สดกูจะปิดคอมเมนต์อีมิจฉาชีพทำมาหาแดกไม่ได้ทีนี้มึงเจอกูแน่อีมิจฉาชีพอีดอกทองอีสัตว์ อีเหี้ยเน้นหลอกแต่ชาวบ้านเขาอีควายไม่ทำมาหากินเองอี ไม่รู้จะด่าว่าอะไรดีไม่อยากด่าปู่บอกไม่ให้ด่า แต่ด่าไปแล้วเยอะด้วย ผีเยอะแม่ดูดิสัมภเวสีผีแบบเยอะมาก แม่ออนขำ แม่ออนขำหนูเลยแม่ดูมันดีเยอะจริง แม่ไม่ให้หนูโมโหได้ไง แม่ดูมันมาดิหนูไม่ได้พักเลยหนูนั่งบล็อกมิจฉาชีพนะแม่ แล้วมันก็มาหลอกคนแต่เวลานั้นเขาก็มาด่าหนู แม่จะให้ปุ้งทำไง แม่ให้ปุ้งทำไงคะ <laughs> ใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจด่วนเลยนะจ๊ะแม่จ๋าใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจด่วนเลยนะโหลดวอลเปเปอร์ได้เข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP นะคะเลขธูปขออนุญาตแบ่งปันในกลุ่มนะคะเลขธูปขออนุญาตแบ่งปันในกลุ่มนะจ๊ะแม่จ๋าใครเข้ามาแล้วอยากเข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP ทักแชทให้หนูได้เลยนะคะทักแชทให้หนูได้เลยนะหนูขอ10คนสุดท้ายหนูลงไลฟ์เลยหนูรำคาญมิจฉาชีพหนูขอ10คนสุดท้ายหนูลงไลฟ์เลยหนูรำคาญมิจฉาชีพเนาะ เอาจริงนะคุณพัชรพรอีมิจฉาชีพมันด่ายังไงมันก็ไม่สลด จริงๆไม่สลดหรอกเพราะว่าชีวิตคือแบบ อยู่กับคำสาปคำแช่งเห็นไหมพี่พัชรพรพิมพ์มาปั๊บมันไปตอบคอมเมนต์พี่พัชรพรเลยเอาอีกแม่ปั๊บมันมาเลย เฮี้ยไหมเฮี้ยนะอีสัตว์เนี่ย อีใจหมา เยอะจริงดูดิ หนูพูดถูกปะ เราด่าไปมันไม่สลดหรอกเพราะมันหากินกับการที่โกงชาวบ้านมันไม่ได้หากินสุจริตมันหากินจากการโกงชาวบ้านเขา มันก็เลยไม่สลดเราด่ามันไปอ่ะแม่จ๋าใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจเลยนะใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจเลยนะใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจเลยนะอันนี้เอาวอลเปเปอร์ขึ้นหน้าจอไม่น่าเชื่อสามีให้ตังค์เลยค่ะปังมากอุ๊ย อันนี้ขิงนะคะ แถวบ้านเรียกว่าขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้คือแถวบ้านเรียกว่าขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะมาทั้งไร่ทั้งสวน มาทั้งไร่ทั้งสวนนะคะ ดูดิท่านมูมู FF อีดอกมึงไม่มีปัญญาตั้งชื่อเฟซแล้วหรอกูถามหน่อยตั้งชื่อเฟซได้ปัญญาอ่อนมาก โดนบล็อกหมดว่างั้นเถอะมึงโดนบล็อกหมด มึงก็เลยตั้งแบบนี้ ท่านมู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 พมบอก อ่ะใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจได้เลยนะคะเข้ากลุ่มทักแชทเพจได้เลยนะ ทุ่ม 40หนูลงไลน์นะแม่นะทุ่ม 40โหลดของอันไหนก็ได้แม่โหลดอะไรก็ได้99 บาท199อันไหนก็ได้นะคะจริงๆแม่วิจิตา แม่วิจิตาเรื่องจริง จุดธูปแล้วค่ะเดี๋ยวจะลงในกลุ่มแล้วค่ะลงในกลุ่มแล้วค่ะใครอยู่กลุ่มซูเปอร์ VIP เมาส์มอย108กันได้เลยค่ะ อย่ารำคาญหนูนะหนูชวนคุยนะหนูบอกก่อนนะใครรำคาญหนูคือ ก็รำคาญไป แต่หนูไม่หยุด เลขวอลเปเปอร์ถูกแล้วเห็นไหมดูดิลูกค้าหนูจะบอกว่าวอลเปเปอร์โคตรปัง ไม่ต้องมาตอบกลับไม่อยากไป <laughs> ใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทเลยค่ะด่วนเลยโหลดวอลเปเปอร์ลูกค้าได้เข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP ลูกค้าจะมีหนูอยู่ในกลุ่มเคียงข้างกายเสมอแบบน่ารำคาญสุดๆก็คือหนู เพราะว่าหนูจะชวนลูกค้าคุยทั้งวันลูกค้าไม่คุยหนูก็จะคุย หนูจะไปคุยเรื่องรัฐบาลไทยหนูลงไลฟ์หนูจะไปคุยเรื่องรัฐบาลไทยนะอย่าไปรำคาญหนูนะหนูบอกก่อนนะ ห้ามรำคาญกันนะ เอาว่าคนท้องนะไม่มีเพื่อนนะ ไม่มีเพื่อนนะ คนท้องไม่มีเพื่อนคนท้องก็อยากมีหมู่เมามอยนะ แล้วคือแม่นงรักเขาไปก๊อปมิจฉาชีพ กูอยากหยุม เห็นปะ เห็นไหม แม่นงรักไปก๊อปคอมเมนต์มิจฉาชีพมาช่วยมิจฉาชีพทำการตลาด
น้องรักก็โดนบอก
เดี๋ยวกูบล็อกนงรักก่อนเลยไปเลยนงรักบ๊ายบายเลย
พี่ว่าเป็นมิจฉาชีพ
ไปเลยนงรักกูไปก่อนอะกูบล็อกก่อนแหละ ใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะหนูจะลงไลฟ์แล้วนะหนูลงไลฟ์แล้วนะหนูลงไลฟ์แล้วนะ กลุ่มซูเปอร์ VIP นะคะหนูบอกก่อนนะไม่ใช่กลุ่ม OnlyFans นะคะเราไม่มีการไลฟ์สด featuring กันให้ดูใดๆทั้งสิ้นนะคะบอกลูกค้าก่อนเลยนะคะอุ้ย ขอโทษค่ะ เอาละ ไม่มีพี่น้ำเพชรทักแชทเพจเนี่ยเพจที่หนูไลฟ์สดอยู่เนี่ยหนูจะเปลี่ยนเป็นเพจแม่น้ำหนึ่งเพราะหนูจะเป็นแม่น้ำหนึ่งหนูจะ comeback การเป็นแม่น้ำหนึ่งหนูไม่เป็นแล้วพิรดาหนูจะเป็นแม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งแม่น้ำใจแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำใจ แม่น้ำหนึ่งแม่น้ำใจ ไปละลงไลฟ์บ๊ายบาย จุ๊บ